นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับ
ขูดขูดมันมันวิ่งเข้าไปแล้วมันก็หักข้างใน
เอา
เขาคงจะเอาออกแล้วมั้งแต่มันอยู่ข้างในอยู่
ไปไปไปเร็วเร็ว
นั่นแหละพรุ่งนี้ค่อยเอาออก
มาเลยครับ
สวัสดีครับผม
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
อ่า
เพิ่งเห็นกัน
เพิ่งเห็นกันครับ ยังไงทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับ วันนี้
นี่ครับบรรยากาศเย็นๆนะครับ ค่ำๆที่หน้าบ้านลุง
ก็ขอให้น้ำมนต์สุขภาพแข็งแรงเป็นดีๆของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ทำอะไรครับ
ครับผม
ไปยัง
อ๋อ อัพคลิปครับ
อ๋อแปดนาทีแล้ว
ครับผม
<laughs> ล่าสุดนะครับ หน้าบ้านเนาะ
ไงเจียเรียนออกไงเจอของเอ่อน้องมนต์เนาะเนี่ยไปยืนปีเรียมาดูสวัสดิ์สุรินทร์เนาะรวมรวมเนี่ยออยปูรน้องมนต์ไงเกิด
คนกรุงเทพมาครับเอาคนกรุงเทพนะ คนกรุงเทพนะ
กล่าวหาผมบอก
โอ้หวังหนูออกร่างกายมา
นี่ครับ
ฉุกเศร้าเล่นมาเนี่ยตาตีหาเลยเนาะ
ฮะ
ตาตีหาเลย
เป็นยัง
ออกร่างกาย
โอ้ยขอตื่นเจ็ดหกโมงเจ็ดโมงวันเสาร์นี่ขอยย่านขอยปิดไฟบ่ทันก็รู้ว่าปิดแต่ตีสี่ครึ่ง
ไปอยู่ไส
นี่ไฟรอบบ้าน
รับหน้าที่ป่ะ
แม่
นี่
เพิ่นบอกว่าตีห้าลุกมา
โอ้อายุเห็นอ่อนเฟสอยู่
ตีห้าตีห้าลุกมาปิดเลยมันว่าขอยย่านขอยบ่ได้ปิดรู้เมื่อมาแต่ตีสี่ครึ่ง
ปกติแล้วน้ำมนต์ก็น่ารักอยู่แล้ว ก็ขอให้อ่าทำตัวแบบนี้น่ารัก
เป็นไงป้าในการ
ที่นั่งมาเนี่ยที่นั่งมาเนี่ยมาแล้วบ่เนี่ย
เอ้ยเพิ่นสิใส่ตัวนี้ดิใส่ข้างนี้
ทำทำเสายืดออกมาป่ะ
บ่ความข้างมันนี่
ถาม
โอ้ยลบมันน่ะ
ลบมันเหรอ
แม่นให้ปิดปิดเหลี่ยม
อ๋อลบมันอะไรลบมัน
นี่เด้
เอาหลอดนี่ว่าติดป่ะลบมุมล่างมุมล่างลบลงล่างป่ะ
ข้าขึ้นนะเพราะเจ้าก็ได้มองขึ้นบันได
อืมกระจงส่องไว้แต่หมอง
ฉันจะหู้ยังฟองไว้รู้แน่กับหัวต่ำ
โอ้บรรยากาศดีเด้อทั้งเทิงน่ะ
ตลอดตลอดล่างน้ำนะ สิ้นปีนี้เลี้ยวไปบ่เดี๋ยว
นี่ครับลุงก็ร้องเพลงไปด้วยนะครับ
มา
คือบอกอยู่คือสภาพบอกอยู่
เปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ
ห้องพระเหรอป้า
ที่เก็บของเหรอห้องพระป่ะ
ได้ยังวะ
ห้องพระ
จะเฮ็ดอีหยังเฮ็ด
ห้องพระมั้ง
อ่ะป้าก็ไม่รู้ว่าจะเฮ็ดอีหยัง
แล้วไม่ให้แล้วอยู่
ถ้าเป็นห้องพักก็ดีเพราะว่าอยู่หน้าบ้าน
มันอยู่บนด้วย อยู่สูงด้วยนะ
มันอยู่สูงด้วยเด้
ก็รอดูนะครับ รอดู รอติดตามดู
อย่าเฝ้าไปก่อนถ้าเบิ่งเบิ่ง
ขนาดป้ายังขนาดป้ายังต้องลุ้นเลย
ป้าก็ยังไม่รู้ว่าข้างบนเนี่ยขนาดป้าป้ายังไม่รู้
โปรเจกต์ แบบเรียวๆนะครับ ไม่มีคิดล่วงหน้า
ป้าป้ายังต้อง
ข้าง
เดี๋ยว
ลุ้น
หน้านี่ปล่อยโล่งนะ
เราต้องรอ ต้องรอก่อน
นี่วะ
ปล่อยโล่งทำห้องเดียวเข้าไปข้างในฮะ
เออ
อ๋อเราเป็นระเบียงใช่ไหม
แม่นข้างหน้าปล่อยโล่งเป็นระเบียง
ระเบียงไว้
เป็นห้องเดียวเข้าไป
ชมวิว
ชมวิวไลฟ์สดเนาะเวลา
แต่
แล้วก็สิ
ป้า
มุงลวดเอาแต่เอาแต่มุงลวดมาใส่ไว้กันแต่แม่งยุ่งเขาเออ
มีก็สิมีโต๊ะโต๊ะน้อยๆ ก็สิมีโต๊ะน้อยๆโต๊ะนึงนั่งขาค่อยห่าง
กินกาแฟ
เนี่ยไปแขนเปนอนอยู่กันมา
กิน
ฮะ
แขนเปนอนแต่เช้าอะ
กินซีบาทอนพัด
อ่า
เอาจริงๆนะมันต้องมีโต๊ะกลมๆแบบร้านกาแฟแล้วก็มีเก้าอี้ดี
จิบจิบ
มันไม่ได้ยากนะคือจะซื้อมาตั้ง
ไอเนี่ยอาจจะเป็นร้านกาแฟก็ได้
อ้าวเป็นยังไงเป็นรุ่นรุ่นก่อนที่ยังเอาโหลดกระเทือนจักเพื่อนจะเป็นช่วงไหนรุ่นชูมือเออแจ็คมูนี่สิมั่งบองไหนออกจ้าอ่านรุ่น
แผนเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
เออเอาไปมาจังไดก็ยกเสาเฮือนออกจังเลยไปก็รุ่นอยู่
เดี๋ยวเปลี่ยนไปเบิด
จ้ายังทุกเฮ็ดใหม่เข้ามานั่นอยู่
บ่มีดอกบ่เฮ็ดดอก
อ่าลุงก็ดูงานนะครับ อะไรครับ อ๋อ ครับครับ
ไม่ไปรับกันอย่างนั้น
มันสวยนะป้า
ดินดามาเทใส่
มันมันสวยนะมันเป็นเหมือนบ้านบ้านที่ธรรมชาติอะเหมือนเราทำบ้านกับต้นไม้อะ
เอาดินดามาเทใส่เลยครับแก้ว
ตรงนี้ก็เอารูปมาติดได้
เนี่ยว่าเนี่ยแต่งตัวมาเราไปดำมือ
นี่นะครับ ล่าสุดเนาะลุงก็ลงออกเอ้ยลงมาข้างล่างแล้วอันนี้สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีครับ
นี่ครับ อ่า นี่กกอก
จ้า
หัวก็เห็นหน้าในนะครับในมากแล้วเว้ย
มาแล้วมาแล้วคนนี้คนนี้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหรู้รู้สึกว่าทุกคนรอคอยเขามาก
ถ่ายแล้ว นี่นี่นี่เรารอผู้ชายคนนี้ เรารอผู้ชายคนนี้อะ
นิดเดียว
โอ้โห
ไม่อยากจะเชื่อว่าบ้านลุงเปลี่ยนไป
อืม
อืม
นี่ถ้าเกิดผมไม่อยู่สักเดือนหนึ่งมันจะเป็นจำจำทางมาไม่ได้เลยนะเนี่ย
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ FC
อืม
ดูดิ
อืม
จู่ๆบ้านมันขยายขนาดนะ
อืม
โอ้โห
นี่ครับในทึ่งนะครับ
มันขนาดใหญ่ขึ้น
เต็มที่
ครับ
เออ
ของของลุงใหญ่ขึ้นนะฮะ
ฮะบ้านบ้านบ้าน
อ่ะบ้านบ้านเออเออพูดผิดพูดผิด
เออ เออ
อ่า บ้านลุงใหญ่ขึ้น
อืม
อืม
นะครับ เพิ่มขนาด
ยาวขึ้น
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ครับ
เฮ้ย
บ้านบ้าน
บ้าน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 
คุณประคองสวัสดีค่ะ
บ้าน
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
สิบแปดบวกนะครับ
เออ
บ้านมันสิบแปดบวกได้ยังไง
ครับ
ไม่
ทั้งใหญ่
เราพูดถึงบ้าน
ไม่คือ
ทั้งยาว
คำ
AI
บ้านน่ะ
คำเตือนคำเตือน
เราพูดถึงบ้านนะ AI นะ
AI นะเขาเขาพูดถึงบ้านเนี่ยค่ะ
บ้านใหญ่
เหลืองหรือมั้ง
เนี่ยค่ะ
เหลืองแล้วมั้ง
เนี่ยค่ะ
ไม่เหลืองไม่เหลือง
แอดแอดในมารู้สึกว่าจะติดเหลืองแล้วทุกคน
นี่นะครับเอาไหนไปไหนมาครับ
อืม
ไปไหนมา
อ่าต้องถามกลับบ้านคุณ
อ่ะอ่ะ
ฮะ
หายไป
อ
ถามกลับถามก่
ไหนมา
าจัดไป
ลับบ้าน
เออคุณหายไปไหนมา
อ่ะ
พอดีว่า อ่า วันนี้กลับบ้าน
อืม
เนื่องจาก ช่างอยู่บ้านอ่ะ ผมจ่ายเงินให้เขาอ่ะเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
แต่ว่างานมันช้าเหลือเกิน เนื่องจากงานศพเยอะมากเลย
อ้าว
อืม
นะงานขาวดำต่อเนื่องกันก็เลยเราก็เลยต้องต้อง
ทำให้ก่อสร้างไม่ได้
งดการก่อสร้าง
อ๋
อืม
อืม
เออ
อ
อ๋อ
ก็เลยอยากจะไปดูมัน
ประเพณีอีสาน
ผู้ใดสิเสียหนักหนาเดี๋ยวนี้เสียมาเป็นเดือนแล้วเด้
เออเออ
เสีย
เออ
อ๋อ
ต่อต่อเลยบ่
ฮะ
เสียต่อต่อเลยบ่
เออ คนในหมู่บ้านอ่ะต่อกันเรื่อยๆเลย
เออเดี๋ยวบ้านนู้นเออเดี๋ยวบ้านนู้นเดี๋ยวบ้านนี้ อืม
แล้วมันเป็นได้ได
ทำให้หยุดการ
ครับ
อืม
ก็เลยเข้าไปดูซะหน่อย
ก่อสร้าง
อืม
อ๋อ
พอไปดูวันนี้มันก็เอ่อช่างเขาเร่งให้เขาทำให้เกือบเสร็จแล้ว
ครับผม
อืม
นะครับ ตีฝ้าเกือบเสร็จแล้วเหลือเก็บรายละเอียดเล็กนิดหน่อย
อืม
เดือนหน้าขึ้นบ้านใหม่ได้เลย
อืม
น่าจะน่าจะได้นะ แต่ต้องต้องดูอีกทีหนึ่งก่อนว่าเรา
อืม เพราะว่าเดือนหน้าเป็นเดือนที่ดีนะ
ประคองขอบคุณ
เราจะขึ้น
เนาะ
ค่ะ
เดือนไหนดูเลิกษ์ดูยามอีกทีแต่ว่า
เออ
ครับ
เบื้องต้นคือน่าจะเสร็จแล้วล่ะเหลือแค่ตอนต่อต่อน้ำกับต่อไฟเข้าไป
เอาล่ะ
นะครับ เบื้องต้นน่าจะประมาณนั้นครับเหลืออีกนิดเดียวนิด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 ปิดกระปอยมากเลย
โอ้
ครับผม
พอ พอกันไหมกับลุง
ฮะ